จันเดีย
สวัสดีครับ
ค่ะจันเดียเช้าวันนี้ TFEX Series Z เราไป Series Z เลยเนาะ ดูยังคงคึกคัก เปิดตลาดมายังคงรักษาแถวแถว826 ไว้ได้ แต่ว่า flow ตอนนี้ flow สัญญาณ flow ตอนนี้มันสนับสนุนการไปต่อไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เห็นหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังขึ้นค่ะ
โอเค โอเคครับก็คือมาดูภาพรวมเซตกันก่อนนะครับ จะไปต่อไหมอันนี้ก็เป็นเส้นที่เรามาไลฟ์กันเดี๋ยวก่อนนะครับเหมือนเครื่องผมค้างนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะยังไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะครับ
ขึ้นว่าแชร์แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวบอกจันเดียไว้ก่อนนะเดี๋ยวติดค้างเรื่องของธีมการลงทุนไว้ก่อนเพราะคุณผู้ชมบอกว่าตอนที่จันเดียบอกว่าธีม iPhone 17 อ่ะ
อืม
โอ้โห ต้องมีคนสะกิดนิดนึงเดี๋ยวธีมรอบนี้จะมีไหมเดี๋ยวค่อยถามจันเดียอีกทีหนึ่งนะคะจะมีไหม
ครับ ได้ครับสักครู่นะครับ
ค่ะ
เอาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวแชร์ใหม่ครับตะกี้มัน
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องถือว่าตัวของซีรีส์ Z เนี่ย เปิดแบบขึ้นมานะคะแล้วก็ส่งตัวเดี๋ยวดูเซตกันก่อนซิว่าเซตมีแนวโน้มยังไง
โอเคครับ
ได้เลยค่ะจันเดียขึ้นแล้วค่ะ
ครับผมภาพนี้ก็คือเป็นกรอบเดิมที่ตีไว้นานแล้วนะครับไลฟ์ครั้งที่แล้วก็ตีไว้ด้วยนะครับคือ อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาติดตรงต้านๆกรอบนี้นะครับ 1,300 เนี่ยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันมีโอกาสที่จะ ปรับตัวย่อลงมาคำถามคือมีโอกาสไหมก็เนี่ยครับถ้าอันนี้คือกราฟ time frame week มันก็ไม่ไปไหนมา 2-3 week แล้วเพราะฉะนั้นแล้วตัว PE เอง ก็สูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็อาจจะพูดเหมือนเดิมๆว่าเฮ้ย จะไปต่อผมว่าอาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนนะครับย่อลงมาก่อนแล้วทีนี้ อะไรที่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ย่อลงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับเราจะเน้นไปทางเรื่องของข้อมูลนะครับ สิ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูในตัวนี้ นะครับ ตัว กองทุนกับต่างชาติว่าเขามี position อะไรบ้าง นะครับ โอเค
ต่างชาติยัง
ถ้าเกิดตลาด
short อยู่จันเดีย
ใช่ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดตลาดจะขึ้นหรือลงได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Smart Money ก็คือน่าจะเป็นต่างชาติไหมพี่จอยเพราะจริงๆแล้วในตลาด TFEX มันจะมีทั้งหมด3กลุ่มมีนักลงทุนรายย่อยมี ต่างชาติแล้วก็มีสถาบันซึ่งสถาบันเนี่ยไม่ค่อยมีนัยยะอะไรมาก
สถาบัน
อันนี้ครับ อันนี้ สีเหลืองคือต่างชาติจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ย short แบบ short เรื่อยๆเลย short เยอะเลย อันนี้เห็นจอใช่ไหมพี่จอยครับ
เห็นแล้วค่ะมา
โอเคครับก็คือต่างชาติเนี่ย short เยอะมาก short เรื่อยๆสีเหลืองถูกต้องเหลืองเนี่ยลงเรื่อยๆ
ต่างชาติคือสีเหลือง
ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ในช่วงนี้ตลาดมันจะช่วงนี้ถามว่า 3-4 วันที่ผ่านมาพฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์จันทร์เนี้ย ตลาดอ่ะจะค่อนข้างผันผวน ผันผวนเพราะอะไรเพราะมันเกิดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือช่วง low series หรือเรียกว่า roll over จริงๆการ
อืม
roll over เนี่ยเป็นแค่ศัพท์คำนึงเฉยๆเป็นทางเทคนิคว่าโอเคแต่จริงๆมันคือการปิดแล้วเปิดใหม่ก็คือปิดซีรีส์ U ไปเปิดซีรีส์ Z
ค่ะ
แปลว่าตอนนี้ต่างชาติมีแนวโน้มว่าจะไปเปิดซีรีส์ Z เพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้ดูกราฟอันนี้นิดนึงนะครับ เราเหมือนกับอยากจะบอกพี่จอยว่าจริงๆแล้ว มาช้าไปนิดนึง เราแบบอาจจะจัดกันช้าไปหน่อยนะครับ <laughs> พลาดไปนิดนึงนะครับก็คือ
<laughs>
ตัวนี้ในตัวของ combo นะครับ S50 U25 Z25 ดูสิ
ค่ะ
มัน จากประมาณ1จุดมา-1นะครับมา-1มาถึงประมาณ-8หรือจริงๆเอาแถวแถว-5 -6เนี่ยก็ได้กำไรประมาณ5จุดแล้ว5จุดใน combo เนี่ย เรามาคิดผลตอบแทนให้จริงๆแล้วค่อนข้างเยอะ พอสมควร
ซึ่งกลยุทธ์นี้เราจะใช้ตอนใกล้ๆหมดซีรีส์ใช่ปะ
นะครับ ก็ประมาณเราจะมามอนิเตอร์สักหลังๆกลางเดือนกลางเดือน
กลางเดือนที่3ของแต่ละซีรีส์
ใช่ใช่ครับกลางเดือนที่3เลยอือฮึ ประมาณนี้เพราะฉะนั้น
คุณผู้ชมเข้าใจไหมกลางเดือนที่3หมายความว่านี่ซีรีส์ U ใช่ไหมซีรีส์ U เราก็จะจบเดือนกันยากันยาก็คือเป็นเดือนที่3เราเริ่มแต่กรกฎาสิงหากันยาพอกันยาปุ๊บจันเดบอกว่า
ใช่ครับ
combo เนี่ยมันเล่นได้ตอนช่วงกลางเดือนก็แปลว่าตั้งแต่15กันยา
ใช่ครับทีนี้หลักการเนี่ย เนื่องจากตัว SET 50 เนี่ยลงเงินประมาณ 10,000 เอาไปหาร4ก็เหลือประมาณ 2,500 แปลว่าเราใช้เงินจริงๆอ่ะคือ 2,500 ต่อสัญญาแล้วเรากำไร ตะเกียบสมมติเอากำไร4จุดเอา4ไปคูณ200มาหาร 2,500 ได้กำไร30กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับหรือถ้าเกิดแบบปูไปสุดทางถึง-7 -6เงี้ยโอ้ก็ได้กำไรเยอะกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น ต้องรอไตรมาสหน้าเดี๋ยวไตรมาสหน้าก็จะมอนิเตอร์แล้วก็จะแบบคอยทักพี่จอยไปว่าพี่จอยครับช่วงนี้ใกล้ timing ของ roll over low series แล้วนะครับเราอาจจะมาจัดกันก่อน จันถ้าเกิดจัดจันที่แล้วอ่ะยังพอทัน
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งเราสามารถ key order นี้ได้ในทุกโบรก
ใช่ถูกต้องครับ ตัวย่อสินค้าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่มีสภาพคล่องเรียกว่าจริงๆแล้วสภาพคล่องเนี่ยสูงมากสูงเรียกว่าสูงอันดับต้นๆของตลาดเลย
ค่ะ
นะครับ
เอาเข้าได้ออกได้นะไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเอาเข้าคีย์เข้าไปเสร็จแล้วออกไม่ได้
ต้องเรียกว่าเดี๋ยวผมเนื่องจากอันเนี้ยโอเคตอนนี้มัน roll over ไปหมดแล้วมันไม่มีสภาพคล่องแล้ว ถ้าเกิดเรามาเร็วหน่อยเป็น S50 ผมจะไป S50 Z25 H26 ให้ นี่พี่จอยครับหลักพันนะ เห็นไหมครับ
แต่เรายังไม่ซื้อนะวันนี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่ยังครับไปนู่นครับ
อืม นู่นต้องไป
กลางเดือนธันวาประมาณกลางกลางเดือนธันวาใช่ครับ15 ธันวา
15 ธันวา อืมอืม แล้วเราก็ต้องปิดก่อนวันหมดอายุกี่วัน
อ่า สัก2 วันอย่างเช่นจริงๆมันตัวซีรีส์ยูหมดอายุวันนี้
อืมเราต้องไปปิดวันพฤหัสที่แล้ว
เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันศุกร์ต้องควรตั้งแต่ศุกร์เลยนะครับ
ค่ะ
สภาพคล่องเนี่ยเยอะมากเลยเป็นหลักพันนะครับถ้าเกิดเคาะเนี่ยก็เรียกว่ามีสภาพคล่องเพียงพอ
อืม อืมอืม
นะครับ ประมาณนี้ไม่ต้องกังวลเรื่อง เข้าได้ออกไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ควรแล้วนะตอนนี้ซีรีส์ S50
ค่ะ
S50 U25 Z25
เออ
ตอนนี้ไม่ควรแล้วเพราะมันเหลือแค่หลักสิบแล้ว
ใช่ใช่ซีรีส์ปัจจุบันแล้วก็ต่อด้วยซีรีส์ถัดไป
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมา คอยติดตามกันในไตรมาสหน้าว่ายังไงแต่ตอนนี้ไตรมาสนี้ต่างชาติโลซีรีส์ไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วมองว่าไตรมาสหน้ามีโอกาสที่จะย่อได้อีกปัจจัยที่สนับสนุนก็ปัจจัยเมื่อกี้เลยครับก็คือเรื่องของที่บอกว่าตอนนี้
ค่ะ
SET ติดกรอบบนแล้วก็ PE อยู่สูงแล้ว ประมาณนี้แล้วคำถามคือวันนี้ที่หุ้นบวกเนี่ย กระจุกตัวไหมพี่จอยครับ
กระจุกตัวไหมเหรอ
เนี่ยเรามาดูกันวันนี้ที่ SET 50 ตอนแรกบวกเยอะมากเลยพี่เดลต้าลากไปแบบโอ้โห
อืมอืมเนี่ยตอนนี้ลดช่วงลบเอ้ยลดช่วงบวกมาแล้ว
ใช่ครับเดลต้าเนี่ยลากไป 4-5 บาทเลยกราฟเอยจริงๆแล้วหุ้นที่บวกได้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่แบบเดลต้ากราฟแอดวานซ์ปตททรู AOT จริงๆแล้วหลักๆก็มาจากตัวเดลต้ากับเมื่อเช้านะก็คือเมื่อเช้าก็คือเป็นเดลต้ากับกราฟ โดยที่ มีบวกอยู่ประมาณ20กว่าตัวลบก็ประมาณ10
อืม
12ตัว16ตัวลบ16ตัวประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แบบอาจจะ ไม่ได้ขึ้นจริงผมมองว่าภาพจริงอาจจะเป็นเหมือนเมื่อวันศุกร์หรือเปล่าพี่จอยครับพี่จอยจำภาพวันศุกร์ได้ไหมครับ
จำได้แล้วก็มาทิ้งตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามลงมา
ใช่ผมเดาว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูภาพวันศุกร์ นะครับ อันนี้คือวันศุกร์ขึ้นมาลงมาฟึบแล้วไหลไหลแบบโอ้โหเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นมาไหลแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันเนี้ยที่มันขึ้นไปเนี่ยบวกไปตั้งแต่เช้าเลย แท่งเดียวเปี้ยงเดียว10จุดนี่บวก10จุดเลยนะฟึบ
อืม
เพราะบวกจากเมื่อวันศุกร์ด้วย10จุดปุ๊บแล้วผม ไม่คิดว่าไม่รู้ว่ามันจะเนี่ยอุตส่าห์ตี trend line ตีระหดอันเนี้ยแบบดูดีแล้วเป็นแนวต้านดีจะไหลต่อแล้วถ้าเกิดดูในภาพของ Elliott Wave หรือ Dow Theory ก็ไม่ค่อยสวยนะก็คือเนี่ยมันคือทำ low lower low แล้วก็ทำ lower high ทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลง ก็ไม่สวยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถามว่าภาพ SET 50 ตอนเนี้ยไอ้ที่มันบวกขึ้นมาเนี่ยตั้ง question ว่าใครพาขึ้นมา ที่บวกวันนี้วันเดียวเนี่ย10 จุดเนี่ยใครพาขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
แล้วจันเดียวว่าใครพาขึ้นมา
<laughs> ผมว่าคนที่จะออกของเนี่ยแหละครับ <laughs> อย่างคนที่จะแบบกองทุนเพราะจริงๆแล้วกองทุนเปิดลองมาเยอะมากเลยนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นภาพทั้งหมดพอเรามาลิงก์กันเชื่อมโยงกันทั้งหมด ผมว่า SET น่าจะขึ้นยากอันนี้อาจออกแนวแบบเฮ้ย bias จากข้อมูลทั้งหมดคือแบบยังหาปัจจัยบวกที่ SET จะขึ้นไม่ได้ วันศุกร์คนกลุ่มเดียวที่บวกคนกลุ่มเดียวที่ long มาคือรายย่อยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะพาขึ้นมาคือรายย่อย เพราะวันศุกร์ที่ผ่านมาคือต่างชาติก็ short ไป กองทุนก็ short ไป นักลงทุนกลุ่มเดียวเลยที่
อืม
long มาเพราะฉะนั้น <laughs> คนที่พามาจะเป็นนักลงทุนทั่วไปนักลงทุนในประเทศก็ได้นะครับ ประมาณนี้
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นซีรีส์ Z ณวันนี้ short ได้ไหม
short ผมว่า short ได้นะตรงนี้เลยเดี๋ยวว่าปลอดภัย ผมว่าปลอดภัย
แล้วจุดในการทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โห จุดทำกำไร โอเค ก็ อันนี้คือ เดี๋ยวไปดูที่ SET 50 กันก่อนนะครับ อันนี้เซ็ต100นะครับ อันนี้ SET 50 อ่ะ โอเคทำกำไรก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณสักอุ้ยลึกไป อ่ะเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนลุ้นทีละจุดก่อนเจ็ด804ครับ804หรือ800ถ้วนๆก็ได้นะครับ800 ถ้วน
ก็จะมีตรงกรอบไซด์เวย์
ๆ โอเค นี่โอ้โห นี่ อ่ะยิ่งตีเส้นยิ่งสวย ถ้าเกิดหลุดเส้นนี้เมื่อไหร่นักลงทุนตีตามได้นะ ถ้าเกิดหลุดเส้นนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่า short ได้ short ได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลย นะครับ
อืม
อันนี้เป็นศิลปะแบบไปตีเนี่ยเพิ่งตีสดๆตรงนี้ก็แบบดูว่าเฮ้ย นี่ก็เป็นแนวต้านแล้ว เพราะฉะนั้น อาจจะออกแนว bias ว่าเฮ้ย มันน่าจะลงได้แล้วก็น่าจะแถวแถว800เป็นแนวรับก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดหลุด800ก็ ยาวๆเลยมาที่750แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้ตัวของฟิวตัวของ TFEX นะคะซีรีส์ Z แล้วนะคะคุณผู้ชม
ได้ครับ
มาดูตัวทองบ้าง
ทองคำนะครับ โอเค ทอง
สุดไหมจะไปต่อไหม
โอเค ทองจะไปต่อหรือพอแค่นี้
3,800 แล้วนะคะคุณผู้ชม
มาดูข้อมูลเหมือนเดิมว่าตอนนี้ flow ทั่วโลกเขาเป็นยังไงกัน ถามว่าทองมีโอกาสไปต่อ เพราะ flow ทั่วโลกเนี่ยก็คือเส้นนี้ที่เป็นตัว trend นะครับ เนี่ย flow ทั่วโลกก็ยัง ไปต่อได้ เพราะว่าดูจากสีฟ้าขึ้นเรื่อยๆ แล้วล่าสุดก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ
อืม
นี่ยังขึ้นอยู่ขึ้นนะครับ ถือว่าขึ้น ก็แปลว่าทอง ยังไม่มีนัยยะที่จะลง นะครับถามว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู
อืม
อันนี้คือในอยู่บนเว็บของ Idea Trade เองเลยนะครับ อันนี้ทำระบบไว้ ซูมให้ดู ซูมภาพให้เห็นหน่อยนะครับ ทอง เดี๋ยวล็อกอินก่อนนะครับ
มีของเล่นเยอะนะเนี่ย
เยอะครับเยอะเนี่ยแล้วคิดดูครับขนาดเจ้าของจะใช้เองยังต้องมี OTP เหมือนกัน
<laughs> ต้องมี OTP ต้องกรอกก่อนเอา OTP มากรอกก่อนนะคะ
ใช่ครับมาตรฐานสูงเกิน ครับ
<laughs> เอาเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
โอเคสักครู่นะครับ ใช่ครับ191202โอเค อ่ะให้ดูชัดๆภาพนี้ยุบนี้ไปก่อน ภาพนี้นะครับให้ดูทุกครั้งเมื่อไหร่ที่มันมีเบรกอันนี้ดูง่ายๆเพราะมันคือ flow เมื่อไหร่ที่มันมีเบรกขึ้นนี่เบรกขึ้นสีฟ้าเบรกขึ้นราคาทองตอนนั้นอยู่ที่ 3,300 มันก็ขึ้นได้หรือล่าสุดไอ้ตรงนี้ นี่วันที่29สิงหาเขาอยู่ดีเนี่ยหรือ28สิงหาตอนนั้นราคาทองอยู่ที่ 3,430 ราคาทองก็ขึ้นได้ ล่าสุดอีกตรงนี้เลยวันที่19กันยาตอนนั้นราคาทองอยู่ที่ 3,670 ทองก็ขึ้นได้แล้วตอนนี้มันก็คือภาพเดียวกันอีกแล้ว ว่า มันมีโฟลว์เข้าในทองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันก็คือที่ 3,000 ตอนนั้นล่าสุดคือที่ 3,775 ก็ยังเข้าได้อยู่ก็ยังขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มีโอกาสที่ทองจะปรับตัวขึ้นได้แต่ ไม่ได้ชัวร์ว่าจะขึ้นแรงๆหรือ ง่ายๆยาวๆเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ
โอ้แต่ดูจากสี่ช่องข้างล่างมันก็เหมือนกับสนับสนุนนะยกเว้น VIX อย่างเดียวที่ยังอาจจะไม่ได้แบบขึ้นสูงมาก
ใช่ครับวีก็ยังอยู่ต่ำๆอยู่ดอลลาร์ bond yield ก็แต่ดอลลาร์ก็เหมือนกับจะกลับมาแข็งค่าเล็กน้อยบอนด์ก็ปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปผมว่าทอง
ๆอืม
ขึ้นในระยะสั้นได้แต่คงไม่ได้ยาวๆเพราะฉะนั้นต้องตัดจับตามองดูเป็นติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดแล้วกันประมาณนี้ครับ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นได้อีกแต่ด้วยความที่มันก็ขึ้นมาต่อเนื่องแล้วเนาะตัวของเทรนด์น่ะมันจะเตือนเราด้วยเหตุผลอะไรไหมคะอาจารย์เดีย
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดตัวของเทรนด์ถ้าเกิดมีต่างประเทศหรือ flow ต่างประเทศเริ่มขายออก ก็อาจจะแบบ ลงมาเรื่อยๆได้ประมาณนี้ครับ
อืม อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของทองคำนะคะเมื่อกี้ลืมถาม option เลยอะ
อืม
ตัวซีรีส์ Z ถ้าแนวโน้มเป็น short เราใช้ option ตัวไหนเพิ่มคะ
โอเคครับถ้าเดี๋ยวผมปิดนี่ไปก่อน ถ้าเกิดซีรีส์ Z นะครับ ถามว่า จะใช้ตัวไหนดีนะครับ ตอนนี้ราคาซีรีส์ Z เราก็ไปดูที่ซีรีส์ Z กันก่อน S50Z25 นะครับ ก็อยู่ที่ 824.7 โอ้นี่ลงมาเร็วเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเนื่องจาก option เนี่ยมันจำนวนเต็ม 10 เนาะเพราะฉะนั้น 824 ตรงนี้มันก้ำกึ่งมากเลยจะเป็น 825 กับ 82 มันอยู่ระหว่างนี้ 825 เพราะฉะนั้นเลือกได้ละกันผมแนะนำว่าให้เลือกได้ว่าเป็น 820 หรือ 830แต่ถ้าเกิดแนะนำจริงๆ
เออ
ถ้าเกิดตอนนี้มองว่ามันจะลง
ก็ให้820
820 ได้ครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะลงนักลงทุนต้องคิดตามผมก่อน ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยหลังจากเนี้ยมันจะลงเรื่อยๆเพราะเราคิดว่าต่างชาติเขาเปิด short เยอะแล้วมันถ้ามันลงแรงๆก็ไป put 820ได้
อืม
อือหือนะครับตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับสองอยู่ประมาณพรีเมียมอยู่ที่24นะครับ ก็ไม่ใช้เงินจริงๆไม่เยอะเพราะเอาประมาณ24คูณ200ก็ใช้เงินประมาณ4,800นะครับประมาณนี้
ค่ะ เป็นลองพุทธ
เป็น long put แต่ถ้าเกิดอันนี้คือคิดว่ามันจะลงแรงๆหรือลงยาวๆลงต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดมองว่าเฮ้ย เดี๋ยว sideway เดี๋ยวลงมั่งขึ้นมั่งลงลงขึ้นขึ้นอ่ะให้ไป short call นะครับ short call ที่สัก830ได้
อืม
อ่ะไป short call ไว้เพราะการที่เรา short call คือ เรามองว่ามันไม่ขึ้นแล้วเราก็เลยจะทำการขาย call ออกไปก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดเมื่อไหร่จะสังเกตได้ครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตัว SET 50 ย่อลงมาSET 50 ย่อลงมาตัว option ไอตัว call ก็จะลดลงด้วยพอตัว call ลดลงด้วยเนี่ยเราจะได้กำไรจากฝั่ง short call มาครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดราคาต่อให้ราคามัน
ค่ะ
sideway แบบนี้นิ่งๆแบบนี้เราก็จะได้กำไรจากค่าพรีเมียมหรือค่า time มาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะจริงๆมี ถ่ายในส่วนของรายการไขรหัสเซียนกับอาจารย์เดียไปพูดคุยกันเรื่องของ step แรกของ option ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมลองไปดูย้อนหลังออกอากาศไปเมื่อวันอาทิตย์ก่อนหน้านู้นน่ะ ดูคุณผู้ชมดูได้ใน YouTube ช่องทันหุ้นแล้วก็หาไขรหัสเซียนที่เป็นของอาจารย์เดียจะได้เข้าใจ เบื้องต้นและการบริบทเบื้องต้นของ option นะคะจะได้เป็นอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการพิจารณาการตัดสินใจลงทุนได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เดียมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ